สวัสดีค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ คลิปนี้นะคะ ได้ล้อเข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ รอบนี้ราคาเบาๆเลยค่ะ ก้านยก SUV ราคาเพียง 8,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะล้อซิ่งนะคะ นี่เลยค่ะล้อซิ่งยางเซ็ตแบบนี้เลย ราคาเพียง 7,900 บาทค่ะ รอบนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ชมคร่าวๆก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะนะคะล้อรถเก๋งมี1ชุดนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ มาเริ่มจากทีเด็ดเลยนะคะ ก้านยก SUV นะคะ ชุดนี้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0นะคะ ยางนิโตะปี 20 ค่ะ 255 50 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ ก้านยก SUV ล้อสวยๆเลยค่ะ ยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นยางนิโตะนะคะ 255 50 18 ปี 20 นะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาถูกมากค่ะ ราคาเพียง 8,900 บาท ได้ล้อก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0แบบนี้เลย 8,900 บาทนะคะ ได้ทั้งล้อทั้งยางเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยค่ะ นี่เลย ใครอยากได้ก้านยกใส่รถตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้เลยค่ะ ยาง 255 50 18 ค่ะ หรือว่าจะเป็นรถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 8,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะนะคะสำหรับรถตัวสูงก้านยก SUV ก็หลักพันเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0ค่ะ มาพร้อมกับยางโตโยเลยค่ะนะคะ ชุดนี้ได้ยางโตโยนะคะ ยางโตโย 265 60 18 ปี 18 นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ดอกยางนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ ยางโตโยนะคะ ยางโตโยยางเทพๆเลยนะคะ 265 60 18 ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ กว้าง9 ออฟ0นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หลักพันค่ะ 9,900 บาทเท่านั้นเลย ก้านยก SUV ยางโตโยนะคะ 9,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มาพบกับก้านยกอีกชุดหนึ่งค่ะนะคะ ใครอยากได้นะคะ ยางเทพๆนะคะ รอบนี้เลย ชุดนี้เป็นก้านยก SUV ยางนิโตะปี 20 นะคะ ยาง ใครเน้นยางนะคะ นี่ค่ะ ก้านยก SUV ยางนิโตะปี 20 ค่ะนะคะ กว้าง9 ออฟ0นะคะ ได้ยางนิโตะค่ะนะคะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ ยางนิโตะใช้กันยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ กว้าง9 ออฟ0ล้อสวยๆเลย ราคาอยู่ที่ 11,900 บาท ก้านยก SUV ยางนิโตะปี 20 ค่ะนะคะ 11,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาพบกับชุดไหนอีกนะคะ อ่ะมาไล่จากชุดแรกเลยค่ะ ชุดนี้นะคะเป็น Mac TE 37นะคะ เป็นล้องานเม้งนะคะ สีจะเข้มๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นล้องานเม้งรัดยาง 255 50 18 เป็นยางฮีโร่ R11 แก้มขาวนะคะ ยางปี 18 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้องานเม้งสีสวยๆเลยนะคะ สีจะเข้มๆนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับใครชอบยางเตี้ย สำหรับรถโหลดหรือว่ารถ 6รูแต่เตี้ยๆหน่อยนะคะ ชุดนี้เลยค่ะนะคะ เป็น Mac TE 37 หยอดแดง ยางหน้าเป็น 235 45 18 คู่หลังเป็น 265 40 18 นะคะ แก้มไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากนะคะ ชุดนี้นะคะ พอดีพอดีเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท เป็นยางปี 20 ค่ะนะคะ ยางปี 20 ดอกแน่นๆเลยนะคะ เป็นยางเซ็ตดอกแน่นๆเลยค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาท วันนี้นะคะมาครบทุก เกือบครบทุกลายเลยนะคะ มีหลายลายใหม่ๆมาเยอะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะสำหรับใครชอบคลีนๆนะคะ เป็น Mac RPF1 นะคะ สีบอลนะคะ ยาง 255 50 18 ดีเซนติปี 19 ชุดนี้เน้นดอกยางค่ะ ดอกแน่นมากนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ RPF1 นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ย หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 8,900 บาท ได้ยางดอกเน้นๆ สวยๆเลยนะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะนะคะ RE 30สำหรับรถ 5 รูนะคะ RE 30ยางหน้าเป็น 235 45 18 คู่หลังเป็น 265 40 18 นะคะ ดอกยางก็คือว่าไม่หนาแล้วก็ไม่บางมากปี 19 นะคะ RE 30นะคะ นี่ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 7,900 บาท ใส่รถกระบะ 5 รู 114 นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มี TE 37สีเทากันหยอดแดงนะคะ ยางก็เทพๆสวยๆเลย ยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ไป 20 ค่ะ ล้อสวยทุกชุด ล้อสวยทุกวงนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ รถ 5 รู 114 นะคะ ใส่รถกระบะ 5 รู 114 ค่ะ ชุดนี้สีเทากันหยอดแดงใครหานะคะ ได้หยอดแดงด้วยสีเทากันด้วยยางปี 20 ค่ะนะคะ ดอกแน่นๆเลย ชุดนี้ราคาเพียง 8,900 บาท รถกระบะ 5 รู 114 นะคะ ชุดนี้นะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีเขากวางค่ะนานๆทีเข้านะคะ ราคาเบาๆเท่านั้นเลยค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กเขากวางนะคะ ยางเป็น 235 45 18ขออภัยค่ะ ยางเป็น 265 35 18 คู่หลังเป็น 265 40 18 นะคะ นี่เลยค่ะ 26 40 4 เส้นนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะล้อพี่ลอย1วงนะคะ นี่ค่ะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ แม็กเขากวางนะคะ แบบนี้ใครหาบ้างนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทเลย ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ 7,900 บาทค่ะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นแม็ก TE 37นะคะ งานสติกเกอร์ราคาเบาๆเลย ยางเป็นยางปี 21 นะคะ ยางเป็น 2629 นะคะ 265 40 18 คู่หลัง 295 35 18 นะคะ ปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คู่หน้านะคะ ส่วนอันนี้คู่หลังนะคะ ชุดนี้ราคาเบาๆเลย ราคาเพียง 7,900 บาท ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวล ชุดนี้เป็นออฟลึกนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ส่วนอันนี้คือด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ออฟลึก ออฟกระมังแบบนี้เลยนะคะ เป็นออฟกระมังนะคะ5รู114ค่ะ นี่ดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 22 ค่ะ ราคาแม็กเวลออฟลึกชุดนี้ราคาเบาๆเท่านั้นเลยนะคะ ยางปี 22 255 50 18 ปี 22 นะคะ ชุดนี้แม็กเวลออฟลึกนะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทเท่านั้นเลย ได้แม็กเวลออฟลึกนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ออฟลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาท ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ นี่ดูสำหรับใครหานะคะล้อกระทะผ่านะคะ นี่เลยค่ะ มีมา1คู่นะคะล้อกระทะผ่า6รูนะคะสำหรับใครรถบรรทุกนะคะ ใส่ล้อกระทะผ่าด้านหลังนะคะ ชุดนี้เลยเป็นล้อกระทะผ่ายางมิชลินนะคะ22575ขอบ14นะคะล้อกระทะผ่านะคะสำหรับใครหานะคะ ราคาเบาๆเลยนะคะยางปี 20 มิชลินนะคะ ได้ล้อกระทะผ่า1คู่นะคะ ราคาเพียง 3,900 บาทนะคะรถ6รูนะคะ กระทะผ่านะคะ 3,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีด้านนี้นะคะ นี่เลย ชุดนี้เป็นแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์จัดโปรเพียง 9,900 บาท เป็นสเปคไม่ล้นนะคะ ย้ำนะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ยางตีแถมไปนะคะ ยาง 255 50 18 ค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องนะคะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะ กว้าง 8.5 4 ลูก เป็นสเปคไม่ล้นนะคะ ใครหาสเปคใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ล้น 6 รูนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์มีแค่ชุดเดียวเท่านั้นค่ะ จัดโปรเพียง 9,900 บาทนะคะ 9,900 บาทเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้เป็นมือ2นะคะ เป็นล้อคอสมิกยางปี 22 ค่ะ ยาง 255 50 18 เป็นสเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อคอสมิกล้อใส่รถกระบะ6รูนะคะ เป็นสเปคไม่ล้นนะคะ เป็นล้อคอสมิกแท้เลยนะคะ ยาง 255 50 18 ค่ะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 12,900 บาทค่ะนะคะ 12,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ มี 2 ชุดเลยสำหรับรถ 6 รูนะคะ อันนี้ถ่ายไปแล้ว แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ราคาหลักพันเลยแม็กเวลนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 9,500 บาท ยาง 255 50 18 ค่ะ ล้อเวลเงาๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ ดอกหนาๆเลยค่ะ นะคะ ยาง 255 50 18 ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ย หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ราคาเพียง 9,500 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็ก CE 28 ค่ะ สีสวยๆ ออฟลึกๆเลย ชุดนี้สวยมากนะคะ ยางฮีโร่ R11 265 60 18 ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ยางปี 19 ค่ะ ดอกแน่นๆเลยนี่นะคะ หล่อจัดนะคะ ใครหาใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะ แล้วก็มีล้อออฟโรดนะคะ หยดน้ำมี 1 ชุดนะคะ นี่เลยค่ะ ล้อออฟโรดหยดน้ำนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 1,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ ในคลิปนี้ขายให้เพียง 9,900 บาทเอาไปเลย ล้อหยดน้ำนะคะ ยางปี 20 นะคะ ยางแม็กซิส265 70 16 นะคะ ปี 20 นะคะ ราคาเพียง 9,900 บาทค่ะนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่นะคะ ราคาเพียง 9,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวสูง ออฟโรดขอบ 16 มีแค่ชุดเดียวนะคะ ราคาเพียง 9,900 บาทเท่านั้นเลย นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น TC นะคะ เป็นลายมาใหม่นะคะ เป็นแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ ราคาจัดโปรนะคะ เป็นสเปคใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ กว้าง 8.5 ค่ะ รถเก๋งใส่ได้นะคะ รถเก๋ง5รู114นะคะ แล้วก็รถกระบะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้น ใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นแม็ก TC นะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ 2 ชุดนี้ ราคาเท่ากันเลย 13,900 บาท เป็นแม็กใหม่แกะกล่อง TC ลายมาใหม่ด้วยนะคะ ใครหานะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เพียง 13,900 บาท ใส่แล้วไม่ล้นแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็ก RE 30 ค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็ก RE 30 ออฟลึกๆเลยนะคะ ยางหน้าเป็น 245 45 18 คู่หลังเป็น 275 40 18 นะคะ ปี 21 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางเน้นๆแน่นๆเลยนะคะ ยางปี 21 ค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง 1,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ 1,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้เป็นแม็กเวลออฟลึกออฟกระมังเลย ยาง 50 18 ปี 20 นะคะ ดอกยางหนาๆเลยค่ะนะคะ ดอกยางหนาๆเลย ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 11,900 บาท เวลออฟลึกนะคะล้อไร้รอยเลย 11,900 บาท แล้วก็มี 5 รู N5 สีดำนะคะ 1 ชุดนะคะ ยางหน้าเป็น 245 45 18 คู่หลังเป็น 275 40 18 นะคะ ปี 20 นะคะ N5 นะคะล้องานหนุ่มมิ้งนะคะ สีดำสีเดิมเลย ใครหานะคะ สีดำนะคะ ดอกยางนะคะ ดอกเน้นๆเลย ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 10,900 บาทเท่านั้นค่ะ 10,900 บาท ใส่รถกระบะ 5 รู 114 นะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มาดูชุดนี้ค่ะนะชุดสุดท้ายเลยชุดนี้นะคะกับโปรของเรา 6,900 บาท แม็กเวลเงาๆแบบนี้เลยนะคะยาง 255 50 18 นะคะ ใส่รถกระบะ 5 รู 114 ค่ะ มีดอกยางนะคะ นี่ค่ะ 6,900 บาทนะคะสำหรับใครงบประหยัดนะคะ ชุดนี้เลย 6,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ อยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 0951199659 นะคะ ส่วนใครนะคะมีล้อเดิมอยากมา turn ล้อแต่ง หรือว่ามีล้อแต่งอยู่แล้วอยากจะมา turn เปลี่ยนลายนะคะ หน้าร้านนะคะ รับ turn ล้อทุกสภาพเลย ราคาก็จะลดไปอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ถ้าลูกค้า turn ล้อนะคะ ส่วนต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งและก็ไม่มีปลายทางนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ใครอยากจะมาดูมาชมของได้ที่หน้าร้าน ปักหมุด พิมพ์ GPS นะคะ เข้า Google นะคะ พิมพ์ว่าพูลูนยางแตกนะคะ พอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนูนะคะ พูลูนยางแตก GPS มาถึงหน้าร้านเลย มาลองมาเทียบดูก่อนได้ค่ะนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ